สวัสดีครับผม สวัสดีเสาร์วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม ครับวันนี้ครับสิพาพี่น้องขับมาปลูกอ้อยสุพรรณบุรี50ครับผม ครับซึ่งก็ได้เตรียมหลุมไว้แล้วครับ ปลูกเป็นหลุมก่อนพี่น้องทั้งเบิด 16 หลุมครับผม ใส่หลุมละ 3 ท่อนครับผมท่อนหนึ่งมี 2 ข้อตาครับผม เจ็ดก็ได้แช่น้ำแช่พันธุ์ไว้ 1 คืนแล้วก็เอามาบ่มไว้ อีก 1 คืนครับผมบางท่านก็บ่ม 2 ถึง 3 คืนนะพี่น้องครับแต่ว่า เก็บปลูกครั้งแรกครับก็เลยใจร้อนนะพี่น้อง เลยใจร้อนครับผมก็เลยสิเอามาลองปลูกเบิ่งนะครับบ่มคืนแรก คืนเดียว ไปสิพาพี่น้องครับไป ชมการปลูก ผ้า ปลูกครับผมปลูกแบบฉบับแก๊สปลูกครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งการปลูกครับอ้อยสุพรรณบุรี50ครับแบบของแก๊สนะครับผม ครับหลุมนี้ก็เตรียมไว้หลายมื้อแล้วครับ ก็บ่ม พันธุ์ไว้ประมาณคืนเดียวนะครับผม คืนเดียวออกมาได้ส่ำนี้แล้วครับ บ่บ่มหลายคืนคือเพิ่นครับ เอาน้ำลงไป น้ำลงไปครับน้ำลงไป โอ้ยมันก็เป็นเช่นนั้นมัน เอาครับลองมึงครับผมเห็นมันปลูกก็เลยอยากปลูกเบิ่งครับ เบิ่งในคลิปใน YouTube หลายๆคน ก็เลยมาปลูกเบิ่งครับ ครับหลุมแรกครับ บ่มไว้แช่น้ำคืนหนึ่งบ่มไว้คืนหนึ่งครับ ก็เลยมาปลูกครับมันสิเกิดหรือบ่เกิด ติดตามชมตอนต่อไปเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ลง ครับเอาเต่าทั้งไข่ทั้งหัวครับผม บ่ต้องเอาลงเลยครับ ไม่น้ำพืชถ่วมนะเว้ย เดี๋ยวมันก็ลงเองครับ ครับ แค่เราลง หลุมละ3ท่อนครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ จะประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะเอาเฟี้ยงครับเอาเฟี้ยง ปกหน้าไว้ บางๆ บางท่านเพิ่นก็ให้ถืกแสงแดดครับผม แต่ว่าแดดมันแรงครับ ย้าน ลำอ้อยมันถูกแดดลวกก่อนครับผม ครับผมกับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับเนาะครับปลูกหลุมแรกครับเสาร์วันที่11 กุมภาพันธ์ 2564ครับผม ครับคอยติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อครับพี่น้องครับขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามชมครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับสวัสดีครับพี่น้องครับเสาร์วันที่ครับ11 มีนาคม 2564ครับผมครับนี่ครับสิพาพี่น้องครับเบิ่งครับอ้อยสุพรรณบุรีครับ50นะครับเนาะครับซึ่งแกได้เอาลงหลุมปลูกไว้เมื่อวันที่11ครับ กุมภาพันธ์ 2564ครับผมซึ่งผ่านไป1เดือนครับผมว่าอ้อยจะเกิดเป็นจั่งใดแหน่นะครับเนาะครับอยากจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับผมครับไปรับชมกันเลยครับพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะครับหลังจากผ่านไป1เดือนครับผม ครับหลังจากผ่านไป1เดือนครับผมทั้งหมด32หลุมครับผมไปจะพาพี่น้องย่างเบิ่งกันครับ นี่ครับ หลุมแรกครับ บางหลุมก็เกิด เบิดแล้วครับผมทั้งเบิดลง6ข้อตาครับ3ท่อน6ข้อตา ตาหนึ่งสามารถแตกออกได้หลายอันนะครับผม บางอันก็4ถึง5ครับผมตอนนี้ครับ แต่ว่า ห้อยไก่มาเขี่ย นี่ครับบางหลุมก็เกิด บ่เบิดครับ นี่ครับหลังจากปลูกผ่านไป1เดือนครับผมแต่ว่าหลุมนี้บ่เห็นเกิดเลยครับผม หลุมนี้บ่เกิดหลุมนี้ก็เกิด อันนี้ก็เกิด ต้นเดียวครับ นี่ครับ หลังจากผ่านไป1เดือนครับพี่น้อง นี่เกิดไปนี่อันนี้บ่ทันได้เกิดครับผม นี่ครับบางอันก็แตกออกมาหลายอันนะครับ นี่ครับผมหลังจากผ่านไป1เดือนครับผม ปลูกไว้ทั้งหมด32หลุมครับ หลุมละ3ท่อน6ข้อตาครับผม ครับรอชมครับเดือนต่อไปนะครับเนาะครับว่าจะเป็นจั่งใดแน่ครับผม ขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามชมครับผม สวัสดีครับ ครับสวัสดีพี่น้องครับเช้าวันที่11เมษายน2564ครับผม ครับวันนี้สิพาพี่น้องครับมาเบิ่ง อ้อยสุพรรณบุรี50ครับผม ปลูกครบ2เดือนนะครับเนาะครับสิพาพี่น้องครับ ย่างเบิ่งครับผมอ้อยสุพรรณบุรี50ครับหรืออ้อยคั้นน้ำครับพี่น้อง ครับวันนี้มาปลูกเฮ็ดพันธุ์ครับผม นี่ครับ2เดือนเต็มครับที่เอาลงหลุมครับผม ใส่น้ำพร้อมครับพี่น้อง คิดมันมื้อใดยังมาเอาน้ำ ใส่ครับ นี่นะครับผม2เดือนครับผม เอาลงหลุมละ3ท่อนครับท่อนละ2ข้อตาครับ บางท่อนก็ตายเบิดครับผมบางท่อนก็ เกิดครับผม บางท่อนก็เกิดทั้งสองบางท่อนก็เกิดอันเดียวครับผม นี่ครับ2เดือนครับผมอ้อย2เดือนครับ นี่เอามาปลูกเฮ็ดพันธุ์ครับผม ครับหลุมนี้3ท่อนตายเบิดครับแต่ว่าเอา ท่อนสำรอง ครับที่ว่าเอาแช่ ไว้เอาชำไว้ในถุงครับเอามา ใส่ครับผม นี่นะครับผม2เดือนครับอ้อย2เดือน ครับขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามชมนะครับเนาะครับเอามาปลูกเขตพันธุ์ไว้ครับผม ขอบพระคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามครับ สวัสดีครับ